Morning, Sawadee Russian ambassador. We have online video conference afternoon with the Russian cosmonauts here.
Thank you very much.
I'm waiting for you at the Japan Pavilion.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ Prime Minister. How are you? It's a pleasure to see you.
Fine. And you?
Fine.
Good to see you. Good to be out and about again, and happy to be here today.
Yeah.
With
Thank you very much.
สวัสดีท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ท่านเอกอัครราชทูต วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันดำเนินรายการค่ะสำหรับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติก็เป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะ โดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและต่างประเทศ เพื่อแสดงศักยภาพและความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสริมสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีแห่งนี้นะคะ ในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะจากแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้มอบรางวัล Prime Minister's Science Award ด้วยนะคะ วิดีโอแนะนำที่มาของรางวัลอันทรงเกียรติ Prime Minister's Science Award สองพันยี่สิบเอ็ด
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเอกอัครราชทูต ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารและท่านผู้มีเกียรติ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมีภารกิจหลักขับเคลื่อนการอุดมศึกษาไทย วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมไปสู่มาตรฐานในระดับสากล เทคโนโลยีและนวัตกรรม เน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาบุคลากรด้านการวิจัยถ่ายทอดเทคโนโลยีและสร้างนวัตกรรมให้แก่ภาคการผลิต การบริการตลอดจนสร้างความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ศาสตร์แห่งชาติในส่วนกลาง เปลี่ยนชื่อเป็นมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เป็นกิจกรรมสร้างความตระหนักด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
ธานีค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สุรนันท์อนันตชัยศิลป์ครูชำนาญการสาขาวิชาเคมีและวิทยาศาสตร์โลก โรงเรียนกำเนิดวิทย์จังหวัดระยองค่ะ ยินดีด้วยค่ะ และระวางพนมอดุลวิทยาจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และต่อไปเป็นรางวัลค่ะ ยินดีด้วยค่ะลำดับต่อไปเป็นรางวัล ยินดีด้วยค่ะ และรางวัลสุดท้าย และในโอกาสสำคัญนี้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี กล่าวเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ท่านรัฐมนตรี ท่านคณะทูตานุทูต ผู้บริหาร ผู้มีเกียรติทุกท่านตลอดจนผู้ร่วมงานนะครับสื่อมวลชนต่างๆ วันนี้เป็นวันแห่งความสุขของนายกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณกระทรวงอวนะครับที่นำนโยบายของผมของนายกของรัฐบาลไปสู่การปฏิบัตินะครับคือในการที่จะยกระดับประเทศของเราพลิกโฉมประเทศไทยไปอย่างไรในโอกาสต่อไปนี้นะครับ เราทำมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องด้วยความร่วมมือสนับสนุนซึ่งกันและกันกับเพื่อนๆเราจากต่างประเทศนะครับ หลายท่านก็มาร่วมงานในนี้ด้วย วันนี้นอกจากมีความสุขแล้วก็รู้สึกยินดีนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในวันนี้ ที่ได้จัดขึ้นร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและหน่วยงานต่างประเทศนะครับ เพื่อจะมอบความรู้สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างสร้างแรงบันดาลใจคำนี้เป็นคำที่สำคัญนะครับ กระตุ้นสร้างแรงบันดาลใจสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองเสมอนะครับวันนี้ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าโลกเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องปรับตัวนะครับเป็นโลกแห่งเทคโนโลยีและดิจิทัลนะครับ ซึ่งเราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปในทางนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้ประเทศชาติเจริญพัฒนาก้าวหน้าและมั่นคงได้ก็คืองานด้านวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นงานหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ กับพวกเราทุกคน อันดับแรกก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับรางวัลทุกคนนะครับ พวกเราคนไทยคงจำได้ว่า ประวัติศาสตร์ชาติไทยมีความเป็นมายาวนานอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรานับว่าคนไทยโชคดีที่เรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงสนพระทัยและนำความรู้และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในการวางรากฐานการพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมนานาชาติ ดังเช่น พระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นพระราชบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยได้ทรงปฏิบัติไว้นะครับ รวมทั้งพระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย ซึ่งทรงเป็นแบบอย่างในการนำองค์ความรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ในการแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากความเดือดร้อนของประชาชนตลอดจนการยกระดับคุณภาพชีวิตของพสกนิกรชาวไทย ซึ่งพระราชกรณียกิจดังกล่าวและแนวพระราชดำรินั้น ได้ทรงนำวิทยาศาสตร์มาใช้ เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนและได้รับการสืบสานรักษาต่อยอดนะจวบจนถึงรัชกาลปัจจุบัน นอกจากนั้นแล้วยังประโยชน์สุขให้แก่ ประชากรชาวไทยแล้วยังสร้างประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติจนเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับในนานาประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดมหกรรมในวันนี้ครั้งนี้ถือเป็นการจัดการกรรมใหญ่ ครั้งหนึ่งนะครับในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่างที่สุดนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังมาตรการต่างๆให้ครบถ้วนผมคิดว่าถ้าเราป้องกันตัวเองดีแล้วนะเราต้องมั่นใจนะครับว่าเราปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกคน ได้มาร่วมกันชม งานจัด ในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งจัดหลายวันใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ขอให้มาเยี่ยมชมกันได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นโอกาสวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เยาวชนจะได้เรียนรู้ พระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ของพระมหากษัตริย์พระบรมวงศ์ทุกพระองค์ ที่ก่อให้เกิดคุณอเนกอนันต์แก่ประเทศเพื่อจะยึดถือ เป็นแบบอย่างในความมุ่งมั่นการศึกษาการนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อประโยชน์แก่สังคมโดยรวม ท่านผู้มีเกียรติครับ ในยุคปัจจุบันเราต้องยอมรับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพสิ่งต่างๆรวมทั้งจะเป็นทักษะพื้นฐาน
ในการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์จะทำยังไง ในการที่เรียนรู้อยู่กับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่โลกในอนาคต เป็นโลกแห่งองค์ความรู้ที่หลากหลายนะครับสามารถเรียนรู้ได้ เรียนรู้ร่วมกันได้อย่างไร้พรมแดน ก็คงไม่ได้จำกัดเฉพาะในโรงเรียนใน ในทักษะนี้ด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมจึงต้องเป็นความรู้พื้นฐานของคนไทย และต้องมีการพัฒนาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ให้มีการกระจายไปอย่างทุกพื้นที่นะครับของทุกจังหวัด นะผ่านหน่วยงานต่างๆทั้งหมดเพื่อสร้างแรงกระตุ้น ให้ทั้งครูทั้งนักเรียนให้ประชาชน ผู้นำชุมชนต่างๆให้ความสนใจในเรื่องนี้เพราะนี่คืออนาคตของประเทศไทย อนาคตของคนไทยทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวจะได้ชมผลงานต่างๆของเยาวชนของครูอาจารย์ ก็จะเห็นได้ว่า เยาวชนของเรานั้นไม่ได้ด้อยกว่าชาติใดในโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาด้านดนตรีด้านวิชาการที่ชนะการประกวดในระดับนานาชาติหลายประการ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเยาวชนไทยสองทีมก็ได้แสดงศักยภาพและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในระดับโลกจากเวทีการแข่งขันนานาชาติด้านการสนับสนุนภารกิจสำรวจอวกาศของมวลมนุษยชาติในอนาคต สำหรับรางวัล Prime Minister's Science Award สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เปรียบเสมือนคำขอบคุณ และขวัญกำลังใจที่มอบให้กับเยาวชนและครูที่ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์ผลงานทาง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจนได้รับการยอมรับในระดับสากลผมหวังว่าผลงานต่างๆเหล่านี้เรื่องการค้นคว้าการวิจัยการพัฒนาการทดลองของเยาวชนในโครงการต่างๆนี้ ทั้งที่ได้รับรางวัลและยังไม่รับรางวัลจะนำไปสู่การต่อยอดยกระดับให้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ เกิดเป็นนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์สังคมเป็นการสร้าง value creation economy ในอนาคตต่อไป รัฐบาลพร้อมนะครับที่สนับสนุนเยาวชนไทยอย่างเต็มที่ และหวังว่าต้นแบบของความสำเร็จนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยในการมุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆสู่สังคมและประเทศชาติต่อไป ผมขอพูดเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าในส่วนของการศึกษาของเรา เราต้องเข้าให้ถึงแก่นแกนของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆที่มีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือสถาบันการศึกษาครู นะนับว่ามีส่วนสำคัญนักเรียนเราก็สร้างแรงกระตุ้นในส่วนของครูก็พัฒนาตัวเองนะครับในการที่จะสอนต่างๆให้ เด็กนักเรียนได้เข้าใจได้เรียนรู้ว่าเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นอย่างไร คำวิทยาศาสตร์นั้นถ้าเราคุ้นเคยมายาวนานคำแรกคำแรกที่เราคุ้นเคยก็คือ คือวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ไม่ว่าจะ พระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ตกอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตกน้ำท่วมน้ำขึ้นน้ำลงในทำนองเนี่ยนะมืดสว่าง มันนำไปสู่การเรื่องของวิทยาศาสตร์ประยุกต์ว่าเราทำยังไงแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ ด้วยการสร้าง ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า นะไม่ว่าจะเป็นวิทยุสื่อสารโทรเลขต่างๆไม่มีการพัฒนาตามลำดับนั่นคือเอาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรามาประยุกต์แล้วก็พัฒนาไปสู่เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์อย่างเช่นวันนี้เราเดินหน้ามาสู่สังคม ห้าจี ไปแล้ว นะครับเพราะนั้น ต้องสอน ให้เกิดกระบวนการคิดนะ ผมได้เน้นไปแล้วในระบบการศึกษาของเราครูก็ต้องพัฒนาตัวเองไปสู่การสอนในลักษณะที่เป็นการสอน ที่เรียกว่า ครูกับนักเรียน เรียนรู้ไปด้วยกัน นะต่างคนต่างช่วยค้นคว้าต่างคนต่างช่วยกัน มาสัมมนาและเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะ มากกว่าการที่จะท่องแต่หลักการอย่างเดียวนะมันจะทำให้เราเดินหน้าไม่ได้ ก็ยินดีนะครับที่มีหลายโรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาไปแล้วได้มีการพัฒนาในเรื่องของครูเทคนิคการสอนของครูไปแล้วอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะโรงเรียนบ้านวัดโรงเรียน นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในสังคมไทยนะครับในอดีตที่ผ่านมาจนจบจนปัจจุบัน วันนี้ผมได้สั่งการพูดคุยกับท่าน รัฐมนตรีไปแล้วว่าขอให้นำเครื่องเหล่านี้ ได้แพร่ไปยังทุกพื้นที่ของเราเพื่อลดช่องว่างลดความเหลื่อมล้ำทางความรู้การพัฒนาเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์การใช้ประโยชน์ นะเพื่อจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ นะครับผลงานวิจัยต่างๆจะต้องนำไปสู่การพัฒนาที่ดีกว่ามากกว่าขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมหรือมากกว่าเดิมเพื่อนำไปสู่การเป็นสินค้าที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจเช่นที่บรรดาเพื่อนๆเราได้ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ขอฝากติดภาระนี้ไว้กับทุกท่านด้วยแล้วกันนะสิ่งสำคัญที่สุดคือเด็กๆทุกคนก็ต้องเรียนรู้สนใจใฝ่คว้า นะในการที่จะเดินหน้าเพื่อจะศึกษาเล่าเรียนให้จบการศึกษาแล้วมีงานทำสิ่งต่างนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความห่วงใยอย่างยิ่งยวดนะครับในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับที่ร่วมกันจัดงานในวันนี้ขอบคุณรัฐบาลแห่งประเทศเดนมาร์กฝรั่งเศสเยอรมนีญี่ปุ่นรัสเซียและสหราชอาณาจักรนะครับเป็นเพื่อนเราทุกคนนะครับได้มาร่วมมอบความรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและประชาชนไทย อันจะก่อให้เกิดสังคมวิทยาศาสตร์ซึ่งจะส่งผลให้ประเทศของเราเติบโตอย่างเข้มแข็งยั่งยืนสืบไป อีกเรื่องหนึ่งที่ผมผมก็คงจะต้องบอกพวกเราอันหนึ่งก็คือเรื่องโลกร้อน นะซึ่งผมไม่ได้ไปประชุมคอปยี่สิบหกมากับหลายประเทศที่ที่กลาสโกว์ที่ผ่านมานะครับเราต้องให้ความสำคัญกับโลกใบนี้เป็นโลกของพวกเราเป็นโลกไม่ใช่ของประเทศเราเป็นโลกของทุกประเทศในโลกใบนี้แล้วเรามีโลกเพียงใบเดียวเท่านั้น นะครับก็คงต้องใช้ศัพท์แบบนี้ก็ใช้กันทุกคนนั่นแหละนะเพราะมีโลกใบเดียวเราต้องรักษาโลกใบนี้ให้ได้โลกเขาส่งเสียงเรียกร้องมาแล้วว่าเรา ดูแลเขามากน้อยเพียงใด นะเขาส่งเสียงได้ยังไงครับ น้ำท่วมฝนแรงฝนตกไม่ตกต้องตามฤดูกาลไฟไหม้ นะแผ่นดินไหวอะไรต่างทั้งหมด ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น เหล่านี้คือสิ่งที่โลกร้อง ส่งเสียงเรียกร้องมาให้ดูแลเขาบ้าง นะเพราะฉะนั้นการประชุมนั้นรัฐบาลก็ได้แถลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเกิดผลได้ด้วยด้วยเจตนารมณ์อันมุ่งมั่นของพวกเราทุกคน นะทั้งนายกทั้งรัฐบาลทั้งครม.และทุกคนในชาตินะร่วมมือกับต่างประเทศในการที่จะทำให้โลกใบนี้เป็นโลกที่น่าอยู่เป็นโลกที่ ปราศจากก๊าซเรือนกระจก จะต้องอุณหภูมิต้องไม่สูงขึ้นเกิน หนึ่งจุดห้า องศา นั่นคือคำมั่นสัญญาที่เรามีให้ต่อกัน เพราะนั้นมันจะเกี่ยวพันไปทั้งหมด ในกิจกรรมนี้ผมก็เห็นบางกิจกรรมเขาเกี่ยวข้องกันในเรื่องนี้อยู่แล้วด้วย แล้วก็ขอเน้นไปด้วยนะครับว่าขอให้ดำเนินการในเรื่องนี้ อย่างเร่งด่วนโดยเร็วที่สุดนะตามคำมั่นสัญญาที่เราพูดจากันไว้นะครับใน กับทุกประเทศทั่วโลกในการประชุมที่ผ่านมา ก็สุดท้ายนี้ผมขอเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้การจัดงานตลอด สิบเอ็ด วันนี้ประสบผลสำเร็จลุล่วงทุกประการขอบคุณครับ
ค่ะ ห้า สี่ สาม หนึ่งเชิญค่ะ แลนด์มาร์คของงาน The Ambassador of Russian Federation and representative from the British Embassy, Miss Alexandra McKenzie, Deputy Head of Mission. Thank you very much. ขอบพระคุณมากค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำ